สวัสดีทุกท่านครับผม มาพร้อมสายฝนนะ แล้วตอนนี้ก็ยังคงตกอยู่นะท่านผู้ชมนะแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืนเลย ก็ปีนี้พระโคเสี่ยงทายก็น่าจะดีนะพืชผลเกษตรแล้วก็น้ำเนาะแล้วก็พระโคเนี่ยกินเหล้าก็การค้าการขายก็น่าจะดีก็หวังว่าเป็นเช่นนั้นนะท่านผู้ชมนะวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลน้ำดิบนะอำเภอป่าซางนะท่านผู้ชมนะแล้วก็อยู่ที่จังหวัดลำพูนเหมือนเดิมสำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจนะครับยกหูนะ 080-147-6634 นะ ในส่วนของบ้านท่านผู้ชมยอมรับว่าบ้านสวยมากเลยแล้วข้อสำคัญคือตอนนี้เจ้าของเนี่ยเขาขยับราคาลงมานะครับเนื่องจากว่าเนี่ยคุณลูกนะครับไปเรียนที่เชียงใหม่นะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้ปกครองนะก็ต้องตามลูกไปอยู่ที่เชียงใหม่เพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยมีความประสงค์ที่ต้องการจะขายแล้วราคาเนี่ยต่ำกว่าราคาประเมินท่านผู้ชม สำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการบ้านนะครับทำเลค้าขายนะครับแล้วก็เอาไว้อยู่อาศัยด้วยเนี่ยเรียนเชิญนะครับ ในส่วนของบ้านอายุ 3 ปีเองท่านผู้ชมเป็นบ้านโมเดิร์นนะยอมรับว่าสวยมากเลยเป็นบ้านสไตล์ loft เป็นปูนเปลือยนะครับแล้วข้อสำคัญคือมีหน้าร้านนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจะค้าขายเนี่ยอันนี้หน้าร้านนะอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับเดิมนะครับด้านหลังเนี่ยขายอาหารสัตว์นะผมสอบถามจากคุณแม่แล้ว แล้วตอนนี้ คุณแม่อายุเยอะแล้วท่านก็เลิกขายเนาะช่วงนี้ก็คุณแม่ก็พักผ่อนนะครับ ในส่วนของคุณลูกค้านะครับก่อนหน้านี้ที่ต้องการบ้านที่โทรมาหาผมเนี่ยต้องการบ้านเอาไว้ค้าขายด้วยคุณณวัฒน์ฉันต้องการบ้านค้าขายด้วยพักผ่อนด้วยเนี่ยเรียนเชิญนะแล้วก็ข้อดีคือเจ้าของขยับลงมาท่านผู้ชมต่ำกว่าราคาประเมินเดิมที่ผมจำได้นะเจ้าของทรัพย์เนี่ยขายในราคา 3,490,000นะเราตีไป3.5 ล้านก็ได้ท่านผู้ชมตอนนี้ขยับราคาลงมาต่ำกว่าราคาประเมินด้วยนะอยู่ที่2.7 ล้านเองเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเนี่ยเพียงแค่ลงมือซื้อเนี่ยก็ได้กำไรแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยชมบ้านนะครับด้านหลังเนี่ย เป็นหน้าร้าน แล้วก็ส่วนฝั่งนี้เจ้าของเขาเปิดเป็นร้านตัดผมนะเนี่ยฝั่งนี้นะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยนะครับถนนเป็นถนนลาดยาง2เลนนะท่านผู้ชมความกว้างอยู่ที่50 เมตรนะครับในส่วนของหน้าบ้านนะครับนี่ยาวมานี่เลยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ้านโมเดิร์นนะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะสวยๆอายุบ้าน3 ปีเองยอมรับว่าสวยมากเลยแล้วก็เป็นบ้านปูนเปลือยนะครับสไตล์ loft นะ มีหน้าบ้านมีเพื่อนบ้านนะครับ ฝั่งนี้ก็เพื่อนบ้านนะครับฝั่งนี้นะ แล้วก็ในส่วนของบ้านเดี๋ยวผมข้ามไปฝั่งนู้นนะ นี่ข้ามมาฝั่งนี้ นี่มีเพื่อนบ้านนะครับเห็นไหม นี่ถามว่าเส้นนี้ไปไหนไปเวียงหนองล่องท่านผู้ชมไปเวียงหนองล่องไปบ้านโฮ่งไป จอมทอง ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไปป่าซางแล้วก็เข้าลำพูนนะครับท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะดูด้านบนนะครับมืดตึ๊บมาเลยนะนี่นะฝั่งนี้ที่เห็นเนี่ยเจ้าของก็เปิดเป็นร้านตัดผมส่วนฝั่งนี้เนี่ยคุณแม่นะครับตอนนี้ท่านไม่ได้ขายแล้วตรงนี้เป็นหน้าร้านแล้วก็ขายอาหารสัตว์นะตรงนี้เนี่ยนะแล้วก็บ้านที่ใช้พักผ่อนเนี่ยนะครับฝั่งนี้เลยเนี่ยนะเป็นบ้านโมเดิร์นนะครับสวยๆนะแล้วก็ในส่วนของ หน้าบ้านสังเกตดู เจ้าของเขาปลูกต้นไม้เป็นจุดพรางสายตานะ น่าจะเป็นต้นมะฮอกกานีนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะที่เขาปลูกเนี่ยนะฮะ ผมว่าน่าจะเป็นต้นมะฮอกกานีเนี่ยนะสามารถตัดแต่งกิ่งได้นะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะสวยๆแล้วก็ ในส่วนของที่จอดรถเนี่ยเราเลี้ยวเข้าไปเนี่ยก็สามารถจอดรถได้นะใต้ถุนนะ นี่ท่านผู้ชมชมก่อน ทีนี้เรามาชมในส่วนของ ร้านค้านี่นะ ร้านค้านี่6 เมตรคูณ 7.5 นะครับความลึกท่านผู้ชมความลึกเนี่ย6 เมตรนะครับส่วนความกว้างเนี่ย 7.5 เมตรนะครับแล้วก็มีประตูรูดปิดเปิดนะท่านผู้ชมนะ แล้วด้านในเรามาดูนิดนึงด้านในจะมีชั้นวางสินค้านะท่านผู้ชมแล้วก็ฝ้าจะเป็นฝ้าทีบาร์นะเป็นฝ้าแขวนท่านผู้ชมนะ ไม่ผุเลยหมายความว่าท่านผู้ชมเนี่ยไม่ต้องต่อเติมอะไรเลยสามารถเข้ามาค้าขายได้เลยเนี่ยนะ แล้วพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นขัดมันอันนี้ผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยชมในส่วนของหน้าร้านนะหรืออาจจะทำเป็นสำนักงานก็ได้นะท่านผู้ชมนะถือว่าดีมากเลยแล้วก็หน้าต่างสังเกตดูนะครับหน้าต่างนี้รอบทิศทางเลยนะท่านผู้ชมแล้วถามว่าบ้านหลังนี้ดียังไงด้านล่างมีห้องนอนด้วยนะท่านผู้ชมนะมีใต้ถุนนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินอ้อมไปด้านหลังนะ นี่นะอันนี้เป็นร้านตัดผมนะเนี่ยนะ การตกแต่งเนี่ยเป็นสไตล์โมเดิร์นเลยเนี่ยนะ ทำธุรกิจได้ค้าขายได้ส่วนตรงนี้เลยมาตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะท่านผู้ชมนะเนี่ยดูดิ เนี่ยมีเพื่อนบ้านนะ นี่ตรงนี้จะเป็นร้านตัดผมเนี่ยท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้ผมโดนขึ้นบินเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมน่าจะเห็นในส่วนภาพมุมสูงนะท่านผู้ชมนะ โอ้ยราคานี้ผมคิดว่าหาไม่มีอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะติดถนน2 เลนค้าขายได้เนี่ยนะแล้วก็หน้าบ้านเนี่ย หันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะท่านผู้ชมหมายความว่าผมหันหลังเข้าบ้านนะท่านผู้ชมนะด้านหน้าคือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ นี่นะสวยๆเห็นไหม ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินอ้อมลงไปด้านล่างนะเพราะว่าด้านล่างเนี่ยเป็นใต้ถุนแล้วก็สามารถจอดรถได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินขึ้นไปชมในส่วนของ ภายในบ้านนะนี่นะสวยๆโอ้โห เนื้อที่ทั้งหมด168 ตารางวาท่านผู้ชม นี่ นี่ใต้ถุน จอดได้ทั้งปิกอัพและรถเก๋งเลยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะ สามารถจอดได้4คันเลยท่านผู้ชม หมายว่ารถปิกอัพน่ะอาจจะเป็น 4 wheel เนี่ยเข้าได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นปิกอัพเนี่ยที่มันต่อเติมหลังคาสูงเนี่ยมันก็ต้องมาดูอีกทีถ้าต่อเติมหลังคาสูงเนี่ยมันไม่น่าจะเข้าได้นะ นี่นะ แล้วก็ ในส่วนของตรงนี้ที่เห็นนี่คืออะไร เป็นเครื่องปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ถังเก็บน้ำ เนี่ยนะ มิซู คลิปนี้ยาวแน่นอนท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับนี่นะที่เห็นเนี่ยนะ นี่เป็นใต้ถุนนะ ปึ๊บ เรา มากับสายฝน ส่วนด้านหลังเนี่ย ไก่เขาน่าจะเลี้ยงน้อยแล้วนะเนี่ยนะ ไก่นี่ให้ท่านผู้ชมชม เนี่ยแนวเขตของเรามานี่เลยนะครับมานี่เลย เนี่ยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนอกบ้านนะ หมายว่าเราทำเกษตรเนี่ยท่านผู้ชม เราสามารถเข้าห้องน้ำได้นะแล้วถามว่าห้องน้ำดียังไง อ่ะมีดีอีกแล้ว ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเฉยเลยท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยนะขนาดห้องน้ำนะครับมีชักโครกนะ นี่นะคนเฒ่าคนแก่ก็ถือว่าดีเลยนะครับไม่ปวดแข้งปวดขานะครับนี่นะ อย่างบางที่เนี่ยผมไปถ่ายทำนะเป็นส้วมนั่งยองนะ นี่นะท่านผู้ชมนะ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะครับเรียบร้อยนะ นี่อันนี้ขนาดเป็นห้องน้ำนอกบ้านนะ นี่นะ เราทำเกษตรปลูกพืชปลูกผักเนี่ยเราก็เข้าห้องน้ำนอกบ้านได้เลยตรงนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัวตรงนี้มีมะเขือนะครับนี่นะแล้วก็หัวข่านะครับแล้วก็ตะไคร้ท่านผู้ชมเนี่ยนะ ด้านหลังเนี่ย เจ้าของเขาก็ ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะดูจากทรงแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นล้าวหมูนะเนี่ยนะ แล้วตรงเนี้ย เนี่ยกระเบื้องยังเหลือบานเลยท่านผู้ชมเนี่ยนะ เนี่ยกระเบื้องใหม่ๆดีๆอยู่นะครับนี่เนี่ยนะเนี่ยดูดิเนี่ยกระเบื้อง โอ้โห ถือว่าดีมากเลย แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาน่าจะเลี้ยงไก่เยอะแต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ เนี่ยแนวเขตของเราก็สุดละเนี่ยมานี่ ปึ๊บ โหยอมรับว่าราคาเล้าๆเลยอ่ะ จาก3.5 ล้านเหลือ2.7 ล้านท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้าของตามที่ผมแจ้งนะเจ้าของเขาจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่ไงเพราะว่าตอนนี้คุณลูกเนี่ยก็ย้ายไปที่เชียงใหม่แล้วเพราะว่าถ้าเกิด ผู้ปกครองนะไม่ขายบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ ผู้ปกครองเนี่ยก็ต้องเดินทาง จากน้ำดิบเนี่ยนะครับไปส่งลูกที่เชียงใหม่ท่านผู้ชมมันไกลมากไงเพราะฉะนั้นเจ้าของทรัพย์เนี่ยก็เลยตัดปัญหาแล้วก็ขายต่ำกว่าราคาประเมินต้องการจะขายแบบด่วนๆเลยถือว่าถูกมากเลยท่านผู้ชม นี่นะ อันนี้ก็เป็นในส่วนบ้านโมเดิร์นนะ อายุบ้าน3 ปีตามแจ้งท่านผู้ชมนี่นะสวยๆนี่นะแล้วก็ตรงนี้เป็นร้านค้าตามที่ผมแจ้งเนี่ยตรงนี้บันไดเดินมานะครับเนี่ยตรงนี้มีห้องนอน1ห้องท่านผู้ชมเนี่ยนะ โอ้โหถือว่าดีมากเลย แล้วก็ตรงนี้เป็น ด้านข้าง แปลงที่ดินนะ นี่นะตรงนี้นะมันจะเป็นลำเหมืองนะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านตัดผมเนี่ยนะ ซึ่งอยู่ในแปลงที่ดินของเราเนี่ยนะ ร้านตัดผมดูจากทรงแล้วเนี่ยก็ยังใหม่ๆอยู่เลยท่านผู้ชมเนี่ยนะมีการติดตั้งแอร์แล้วนะครับร้านตัดผมนะ1ตัวนะ ส่วนบ้านเนี่ยก็มีการติดตั้งแอร์แล้วเรียบร้อยเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ย เดินขึ้นไปชมในส่วนของ บ้านโมเดิร์นนะนี่เรามาชมในส่วนของบริเวณด้านหลังก่อนนี่นะ พืชผักสวนครัว เนี่ยนะ โอ้ถือว่าดีเลยนะครับไม่ต้องซื้อนะ มีมะเขือมีมะนาวตรงนี้ก็มะม่วงนะครับเลยไปก็เป็นกล้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ มีพืชผักผลไม้ไว้รับประทานนะครับโอ้โหถือว่าดีมากเลย เนี่ยไก่เขาก็เลี้ยงน้อยละ เลี้ยงเหลือไม่กี่ตัว อันนี้คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยนะก็แสดงว่า ภายในบ้านมีการติดตั้งแอร์นะครับนี่ เป็นไงครับถูกใจไหมถูกใจยกหูท่านผู้ชมมาทีนี้เรามาชมในส่วนของบ้านโมเดิร์นกัน เนี่ยสวยๆอันนี้เป็นกระเบื้องนะท่านผู้ชมนะแต่เป็นลายไม้เนี่ยนะ เพื่อ ให้มันเข้ากับไม้เนี่ยครับเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นปูนแล้วก็เอาไม้มาตีเอาไม้มาประกบนะ เนี่ยนะเป็นไม้สักเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยนะ นี่ดูแล้วก็สวยงามเลย นี่นะ ตรงนี้ก็เป็นไม้จริงนะครับนี่เสาเนี่ยนะครับเป็นไม้จริงนะ ปึ๊บส่วนตรงนี้เป็นห้องพระตรงนี้นะ นี่ เป็นไงครับถูกใจไหม ถูกใจยกหูสำหรับท่านที่เชื่อเกี่ยวกับพวกโชคลางเนี่ย ด้านหน้าก็มีสระบัวนะครับนี่นะมีสระบัวให้ด้วยนะ แล้วก็มีปลาหางนกยูงเนี่ยนะครับนี่นะ โอ้สุดยอดเลย คือสรุปแล้วไม่ต้องทำอะไรอ่ะท่านผู้ชมหิ้วกระเป๋าเนี่ยอยู่ได้เลยเนี่ยนะ มาทีนี้เราเข้าไปชมในส่วนของภายในบ้านกันพอเดินเข้ามา ห้องโถงโล่งๆเลยท่านผู้ชมนี่นะ อย่างกว้างอ่ะแล้วก็ด้านบนเป็นฝ้าหลุมนะครับนี่นะติดฝ้าไฟดาวไลท์นะครับ มีห้องนอนใหญ่ห้องนอนเล็กส่วนฝั่งนี้เป็นห้องพระท่านผู้ชม ในส่วนของห้องพระนะครับ 1.7 คูณ 3.5 เมตร กระเบื้องเป็นกระเบื้องแกรนิโต้60 คูณ 60ท่านผู้ชมนี่นะมีหน้าต่างให้4บานนะครับนี่นะ แล้วก็ ตู้ควบคุมไฟนะครับตู้คอน sumer อยู่นี่นะ นี่ตรงนี้ก็เป็นในส่วนห้องพระนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ถัดมา ห้องนอนนะเรามาชมห้องนอนนี้ นี่ เตียงขนาด5ฟุตนะ หน้าต่างมีให้3บานนะครับ1 2 3นะครับหน้าต่างนะ นี่ก็จะประมาณนี้ห้องนอนนี้น่าจะเป็นห้องนอนคุณแม่นะผมคิดว่านะเนี่ยนะเพราะว่ามีไม้เท้าอยู่ตรงนี้นะเนี่ยนะ นี่สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับเรียนเชิญนะ ในส่วนของ ความสูงนะครับจากพื้นถึงด้านบนเนี่ยอยู่ที่2.80 เมตรนะท่านผู้ชมนะนี่นะสูงและโปร่งมากเลยเนี่ยนะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยเจ้าของเขาก็ไม่ได้ขนไปนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะโอ้โหก็ตามที่ผมแจ้งเนาะท่านผู้ชมเนี่ยหิ้วกระเป๋าผ้าเนี่ยแล้วก็อยู่ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่1นะ ในส่วนของห้องนอน 3.9 คูณ 4.7 เมตรท่านผู้ชมเนี่ยนะเมื่อกี้นี่ผมลืมบอกในส่วนของขนาดห้องนะครับนี่นะก็จะประมาณนี้นะ นี่ปิด ทีนี้ถัดมาเป็นห้องนอนห้องที่2ห้องนี้ใหญ่หน่อย 4.3 คูณ 4.7 เมตรนะครับนี่นะ เตียงขนาด6ฟุตนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับนี่นะ นะประตูเนี่ย3 บานนะครับเนี่ยดูดิโอ้โหอย่างใหญ่เลย เห็นไหมแล้วก็หน้าต่างเนี่ยรอบทิศทางเลยฝั่งนี้ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้มองลงไปก็อยู่ในส่วนของหลังบ้านเนี่ยนะ นี่ดูดิโอ้โหธรรมชาติปุดๆเลยสุดยอดไหม นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะครับโต๊ะทำงานโต๊ะคอมนี่แหละท่านผู้ชมนี่นะ ปึ๊บ เนี่ยมีการติดตั้งแอร์เห็นไหมครับ แล้วฝ้าจะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะ แล้วก็มีไฟดาวไลท์ทั้งหมด4ดวงท่านผู้ชมนี่ อันนี้ห้องนอนห้องที่2นะ ทีนี้ผมจะพามาชม ในส่วนของห้องครัว เนี่ยยอมรับว่าเนื้อที่โอ้โหเหลือเยอะมากเลยตรงนี้ยังสามารถ ทำเป็น ที่รับประทานอาหารหรือแขกไปใครมาเนี่ยทำเป็นห้องรับแขกได้นะครับเพราะว่ามันกว้างมากเลยท่านผู้ชมเนี่ยดูดิโอ้โห แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหารฝั่งนี้นะแล้วก็ตู้เย็นเนี่ยนะ แล้วก็ห้องน้ำฝั่งนี้ห้องน้ำอย่างสวยอ่ะ มีอ่างอาบน้ำด้วยท่านผู้ชมเนี่ยดูดิโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องในส่วนของห้องน้ำ 2.7 คูณ 3 เมตรนะครับนี่นะในส่วนห้องน้ำนะ นี่ดูอ่างโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ แล้วก็ชักโครกอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่แล้วก็ติดตั้ง shower นะครับนี่นะ ถูกใจไหมครับเนี่ยดูอ่างกระจกโอ้สวยๆ ปึ๊บนี่ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับนี่นะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวนี่แหละครับแล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้2บาน ส่วนด้านนอก นี่เจ้าของเขาเอาเตาแก๊สมาไว้ด้านนอกนะเวลาเราทำอาหารเนี่ยไม่รบกวนนะครับคนที่อยู่ภายในบ้านนะ นี่นะ กลิ่นมันก็จะโชยออกไปด้านหลังนี่ท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ เป็นที่นั่งนะหลังบ้าน อากาศดีครับฝนยังคงตกอยู่เลยท่านผู้ชม โอ้ถือว่าดีมากเลย มาพร้อมสายฝนเนี่ยแหละครับ ตกทุกวันครับ กลางคืนตกทั้งคืนแล้วก็จนถึงเช้าตอนเช้าก็ยังคงตกเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ นี่นะ ทำงานแข่งกับสายฝนนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจนะครับเรียนเชิญนะ 080-147-6634 นะครับ แล้วก็ในส่วนของฝ้า มีช่องระบายอากาศด้านบนท่านผู้ชม นี่นะจะเป็นรูเป็นรูเป็นรูเนี่ยนะเป็นฝ้านะ ก็ถือว่าคนอยู่ภายในบ้านไม่ร้อนนะนี่นะถือว่าดีมากเลย มันไม่อับอ่ะท่านผู้ชมเนี่ยนะ อย่างบางที่ที่ผมไปถ่ายทำเนี่ยมันจะเป็นสมาร์ทบอร์ดใช่ไหมครับแล้วมันก็จะตีทึบเลยเนี่ยนะอันนี้ถือว่าเขาออกแบบดีมากเลยท่านผู้ชม นี่ก็มี ซิงค์ล้างจาน2หลุมนะครับ เตาแก๊สอยู่นี่นะครับปึ๊บ แล้วก็ตรงเนี้ยเดินลงไปหลังบ้านได้นะท่านผู้ชมนะนี่นะ เดินลงไปหลังบ้านได้อีก ปึ๊บนี่นะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนี่นะ ก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะแต่ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อแน่นอนนะ ก็ในส่วนของการชมทรัพย์เนี่ยแจ้งล่วงหน้าวันถึง2วันนะครับหรืออาจจะ3วันได้ก็ยิ่งดีเลยท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคุณลูกค้านะครับอย่างบางท่านเนี่ย บางทีต้องการชมทรัพย์นะครับ กำลังขับรถอยู่เนี่ยจากนั้นเสร็จโทรมาถามพิกัดหรือให้ผมส่งพิกัดเนี่ยผมไม่ส่งให้นะเพราะว่าหลายๆทรัพย์เนี่ยที่ผมส่งพิกัดให้ท่านเนี่ยอยู่ดีๆท่านก็ ไปหาเขาทันทีเนี่ยเจ้าของทรัพย์บางทีก็ติดธุระนะครับเขาก็ต่อว่าผมไงท่านผู้ชมเข้าใจไหม เนี่ยฉันบอกเธอแล้ว เนี่ยมีอะไรให้แจ้งมาก่อนวันสองวันบางทีฉันติดธุระฉันต้องไปธุระอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าก็ต้องเห็นใจเจ้าของทรัพย์นะครับไม่ใช่ว่า ท่านนึกจะมาก็มาท่านนึกจะไปก็ไปอย่างเงี้ยอย่างน้อยเนี่ยแจ้งล่วงหน้านะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับท่านผู้ชม นี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าของ คุณลูกค้านี่ที่ถามมาสาเหตุในการขายคืออะไรแจ้งแล้วนะเพราะว่า คุณลูกเนี่ยไปเรียนที่เชียงใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปกครองนะครับคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็ต้องตามลูกนะ อย่างเมื่อเช้าเนี่ย จริงๆแล้วผมมาน่าจะประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแหละ ทีนี้ผมก็มาคอยเพราะว่าเข้าบ้านไม่ได้เนาะ เนื่องจากว่าผู้ปกครองเนี่ยขับรถไปส่งลูกที่เชียงใหม่ จากเนี่ยนะครับจากน้ำดิบเนี่ยแหละไปส่งลูกที่เชียงใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าของทรัพย์เนี่ยก็เลยมีความประสงค์ ต้องการจะขายไงท่านผู้ชม ถือว่าดีมากเลยเนี่ยฝนก็ยังคงตกอยู่ เดี๋ยวผมก็ต้องขับฝ่าสายฝนเนี่ยนะครับ จะคอยให้มันหยุดมันก็คงไม่หยุดหรอกครับมันก็เนี่ยมันก็ตกไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ยนะครับ นี่นะ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมสวัสดีครับ